สวัสดีครับ สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาแนะนำรถสวยน่าใช้กันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถอีซูซุดีแม็กนะครับ จดทะเบียนปี 2017 รถเป็นตัว L นะครับ มาพร้อมแม็กยางนะครับ โหลดเล็กน้อยจัดทรงไว้สวย นะครับ รถเก็บงานเรียบร้อย ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ ปี 17 นะครับ หลายปีแล้วมีร่องรอย สีถลอกบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็เก็บงานใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้นะครับ รูปก่อนซ่อมมีนะครับ รถไม่ได้มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับ ภายในสวยงามเลยนะครับ ไม่วิ่งน้อยด้วย ไม่วิ่ง100,000ต้นๆนะครับ มีจอเรียบร้อย ภายในสวยนะครับ ปี 2017 เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน มาพร้อมล้อแม็กนะครับยางได้ 90% ห้องเครื่องเดิมๆครับ เครื่องเดิมๆนิ่งๆนิ่มๆนะครับ ไมล์แสนต้นๆนะครับเพลทเดิมนะครับ มีเก็บสีเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ สมบูรณ์พร้อมใช้สวยงามนะครับ เพลทเดิมสติกเกอร์เดิมหมดนะครับ ฝาเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับ คันนี้เสนอราคา 388,000 บาทนะครับ ตัว L ปี 17 ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเคยนะครับ ปรับสภาพเรียบร้อยเก็บสีเรียบร้อยนะครับ รูปก่อนซ่อมมีให้ชมนะครับ ถ้าคิดว่ารถ สภาพไม่ดีแล้วมาปรับไม่ใช่นะครับ ริ้วรอยการใช้งานของเจ้าของเดิมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ เก็บสีเก็บงานอู่เราเองนะครับรับประกัน 6 ปีนะครับ อย่าลืมนะครับ หารถใช้งาน น้องๆวัยรุ่นนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ เสนอราคา 388,000 บาท สอบถาม 062-359-8000 นะครับ 062-359-8000 รถไม่แท้ไม่เดิมนะครับ วิ่ง 110,000 กิโลเมตรนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ ยินดีให้การแนะนำนะครับ เรื่อง สินเชื่อไฟแนนซ์นะครับ แบบถูกต้องชัดเจนนะครับ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์เช่นเคยนะครับ ทางนี้ นะครับ บริษัทไฟแนนซ์หรือธนาคารนะครับ ปล่อยกู้ลูกค้าตามสถานะเครดิต อาชีพและรายได้ของลูกค้าเองนะครับจัดมากจัดน้อยฟรีดาวน์หรือไม่ องค์ประกอบอยู่ที่ตัวลูกค้านะครับ เงื่อนไขเปลี่ยนไปตาม ยุคและกาลเวลานะครับ ตอนนี้เขามองประวัติลูกค้าเดิมเป็นหลักนะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์นะครับ ขอบคุณมากครับ